สวัสดีครับเต็นวิถีอีสานครับพี่น้องครับผมครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะครับเนาะครับพี่น้องครับครับสำหรับคลิปนี้กำลังจะพาพี่พ่อน้องมาหาอยู่หากินมาเลาะทงเลาะทางคือเก่านะครับเนาะมื่อนี้ก็มาพบกับพ่อสมบูรณ์ครับผม
ครับพ่อสมบูรณ์เก้าครับผม
แล้วก็เชฟโก้ครับ
สวัสดีครับผม
พร้อมกับพี่หนุ่มครับผม
ครับนุ่มอีสานครับผม
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันเบิ้งนะพ่อสมบูรณ์เนาะ
ครับผม
เป็นไงครับพ่อเบิ้งจากพื้นที่แล้วมันจะคือบ่แล้วนี่
เขาก็หาไปเรื่อยๆอย่างที่ลาบอาจจะมี
ครับผมบอกง่ายๆพี่น้องครับคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นคลิปแรกของปีนะพ่อเนาะ
เนี่ย แม่นครับผม
ที่จะพาพี่พ่อน้องนะครับมาหาขุดหนูมาล่าหนูน้ำกันเบิ้งเอาติดตามพี่น้องครับวันนี้เฮาไปไปพี่น้องครับเลาะเบิ้งกระดับวันนี้พี่น้อง เอาพี่น้องครับครับยางเลาะไปสักก้อนพ่อสมบูรณ์ เลาะมาทางพี่ก่อนเป็นไงพ่อเอ้ย คือบ่ล่ะ ห้วยนี่แล้วบัดนี้พี่น้องครับ ฮะ อยู่บ่นี่
ยังนะ เบิ่งกันเบิ่งกัน
เขาเบิ่งยังไงพ่ออยู่บ่อยู่นี่เบิดพี่น้องครับปล่อยเพิ่นนะใส่หูปิดหูเปิดเพิ่นนี่พ่อ เอาเบิ่งกันนะพันโกมาเช็คกันนะ
เป็นไรเนาะ
อืม อืมพี่น้อง
มันปิดตัวนี้
อืม
คิดว่า หนูไปเที่ยวออกนี่
อืม
อาจเขาที่มีเปียวเขาต้องหาเปียวเบิ่ง
ต้องหารอบเปียวมันบ่
งาน
บัดนี้เขาอูดไปสักก้อนบ่ได้พ่ออูดให้มัน ทำอูดหาเปียวได้บ่
เนี่ยพ่อ
นี่
มันอัดไว้บ่
อัด พี่น้องครับหาเปียวมาสักก้อนได้ลุงเพิ่นว่า นี่พี่น้องครับบัดนี้ แต่ว่าเปียวบ่น่าจะไก่หูบ่ได้มานี่เพราะว่า แม่นนี่บ่นี่ หูปู โอ้ยพี่น่ะเปียวมันพ่อ
โอ้ยปันนี่มันต้องมีเปียว
พี่น่ะเปียวพี่น่ะ พี่ เอาเบิ่งนู้น
แปลงนี่
พี่ไรนี่พี่น้องครับนี่ เมียนเปียวแท้ๆนี่
แม่นแม่นแท้แม่นแท้นี่
แม่นบ่ งาน
แม่นเลยเนี่ย
เอาแล้ววันนี้มันนี่เม็นประธานนะพ่อ
เดี๋ยว
หนูหูหนึ่งจะมีจักเปียว
บ่เกินสาม
บ่อยหาอีกนะโก้
ว้าย
เอาเห็นหูหนึ่งแล้วแล้วก็อัดบ่พ่อนี่ อัดหรือบ่อัด
ตัดตัว
แต่ว่าเขาจะกัดขึ้นมาหรอกครับในตั้งกันอยู่ดอกนี่อืมมึงพี่น้องครับเนี่ยว่าไปกัดขึ้นมานี่ อืมพี่น้องครับ อันนี้ห้อยฮะใส่นุ่ม
โอ้นี่แก้วนึงนี่
พี่น้อง นี่พี่น้องครับแมนอีหลีพุ่นเนาะ
เห็นไหม
แมน แมน พุ่นล่ะ โอ้ยว่ามันหูพญานาค
อืม
<laughs> แต่ว่าข้ามันขึ้นมานี่บ่รอดจักหม่อง ถ้ามันออกมารอดพ่อ มันมันมานี่บ่รอดบ่รอดบ่รอดพี่น้องครับ
หนูนี่ บางที่ก็มีสามมีสอง
เป็นมีโอกาสเป็นหนูคั่วบ่ครับ
หนูขั้วอะไรอยู่นี่เดี๋ยวนี้
มั่นใจเลย
แมนเนี่ย
ที่แน่เห็นมาแล้วนะครับครับสองเปลวนะครับครับทางนี้กับลุงฝนมาดิครับผม
สวัสดีครับ
โอ้เป็นว่าเฮิงเทือจะเห็นหน้าเนาะ
เอาละพาใน พาพานหน่อยมาพร้อมได้เนี่ย
พาเมื่อพาลูกน้องลูกศิษย์มาพร้อม
ถ้า ลูกศิษย์มา
มาฝึกวิชา
ฝึกงาน
โอ
นอ้นกินเขาวอยู่ซื่อ
เบิ่งก่อนนะพี่น้องครับผม
บ่ได้เรียกหยังติ
ตัวนี้เด้บ่แม่นนี่ลง
โอ้ขุดเถอะเนี่ย
ขุดจังไดหาเปียวซะก่อนครับเพิ่นว่า
โอ้ย
โก้โก้แม่นบ่นี่
มันไปใช้ไม่ได้หรอก
มันอยู่ในไหนานี่ล่ะติ
มันเดินหน้านี่ละ
เอาละพี่น้องครับผมครับวันนี้เฮาอัดเปียวซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยรุ่นน้ำกันเบิ่งครับพี่น้องครับ แต่ว่าอย่าท่านออกแปรเปาะเพิ่นว่าพี่น้องครับผมครับบัดนี้เมื่อมาตรฐานบัดนี้
บ่มีดอกบ่มี
เบิดแล้วมา
เดี๋ยวปอบ่มี
ทางหลังเด้ทาง
เพราะว่าเขามีสองแล้ว
ทางนี้ไปตามีอีกบ่พ่อ
บ่ทางไหนบ่ไป
พี่
แม่นกันทาง
นี่นี่
ทางไหนบ่ไป
โอ้ มันแม่นแล้วนี่พี่น้องครับนี่ แม่นบ่นี่
หุ่นหูปูหรือ
งัดเบิ่งหนูเอา
แม่นกบไงบ่
โก้โก้งัดเบิ่งหนู
โอ้ขุดเลยสิท
คือจังห่วงไงเถอะ
ปูบ่พี่น้อง
เอาเอาเอาฮะ ห่วงอย่างกับเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับงานนี่ติดตามเบิ่งมาเนี่ย ฮะ
เอาเอา
เอาละพี่น้องครับว้ามาว่ากับลุงฝนบ่พูดพร่ำน้ำเพียงเลยพี่น้องครับ
โอ้
ใจห้อนตัวนี้แม่วัยรุ่นแม่
โอ้มันจะท
มันจะค้ำ <laughs> แต่ว่าเพิ่นว่าขุดหนูยามนี่ได้พอเนาะคำขุดตอนเที่ยงนี่บ่ไหวเด้ ขุดต้องขุดตอนสี่โมงห้าโมงสิดิ
งาน งานคือว่าแดดทุกเมืองก็บ่ค่อยฮ้อนปานใดดอก
เว้ยลองเบิ่งเพิ่นนะพี่น้องครับ
ก็มาคำเอาตอนคำนี่ล่ะ
เนาะมันจะบ่ฮ้อนนะพ่อเนาะ
งาน
มีโอกาสลงไปหูมีมีโอกาสดักลงไปบ่ครับ
บ่บ่
ไม่มันแม่นบ่ล่ะปิด เอาแล้วพี่น้องครับปิดหูได้หาลุง
มันเลิกกว่านั้น
อืม
อันนั้นหูปูตัวนั้นน่ะำเห็นแล้วเห็นหูเดียว
พูด <laughs>
เออนั่นละพุ่นละเขาลงพุ่นละเดี๋ยวนี้
อืมพี่น้องครับบ่เนี่ย คุณน่ะต้องลงเลือกเติบอยู่เด้เนาะ อ๋อบ้านนี้เบิ่งน้ำกันพี่น้องครับผมติดตามเบิ่งพี่น้องครับว่าเขาจะมานบ่พี่น้องเอ้ย อืมพี่น้องครับคุณน่ะ อ๋อบ้านนี้
นะนี่มาตรฐาน
ออกแม่ออกแม่เอาบักอันออกแม่บักลูกศิษย์ออกแม่
ออกนี้มีเงา
ออกไปลูกออกไป
ไป
บ่ทันรู้จักอย่างนี้สำนันน่ะ จับไปเวลาโก้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งป๊อดงัดออกมาแต่ละบาทพี่น้องครับคุณน่ะ
นี่นี่
อือ
นี่มันหาตาเดียว มานี่
เบิ่งกันนะพี่น้อง เบิ่งกันนะโอ้เพิ่นบัดนี้ลุง เบิ่งมาพี่น้อง เนี่ยพี่น้องบัดนี้มาแล้วเปิดแล้วบัดนี้
ทางซ้ายเด้อ
เอาเอา มาพี่น้องครับผมบัดนี้เฮาเบิ่งนำกันพี่น้องครับ
เดี๋ยวใส่บ่ ไปหันไปหันมันจะไปแยกมันนี้
อืม
เป็นตะจกไว้
นี่สองแล้ว
เออไล่เบิ่งดูมันอยู่ไส
แต่ว่าตอนนี้อัดไว้สุเปียวละพี่น้องครับผมกับอีกเปียวหนึงโก้อัดไว้ในลาบ้างเนี่ย ไว้ใจบ่ได้ดินี่
สวดไปดิ
อืม เบิ่งกันพี่น้อง มีอย่างบ่ อืม รวมทีมงานนักล่าครับพี่น้องครับเมื่อนี้ครั้งแรกของปีพี่น้องครับครับสำหรับการมาขุดหนูนุ่งเนาะ เบิ้งถ้าเบิ้งพี่น้องครับหืม เอาแล้ว ดินก็ได้ เสียใจลุงฝนเลยขุดงานลุงเนาะดินเนาะ โอ้ โอ้ คนน่ะเป็นโผงลงไปเลยอัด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 
ลงลึกแต่ละ
มันอั้นหูไว้ตัวนี้พี่น้องเบิ้งแน่หัวหน้าดินในหูเบิ้งอั้นไปแล้วเอ้า คือแล้วบานนี้พอสมบูรณ์เลย เอามาพี่น้องครับติดตามไปเรื่อยก็ไปเนี่ย
หูเสียไป
โอ้พี่น้องครับเบิ้งสอบเบิ้งครับวันนี้ หัว
คืออ่อนไปหั่น
อ้วนบ่
หูไปทางไหนล่ะมัน
เอาละพี่น้องครับปิดหูพ่อสมบูรณ์ครับคำหนูปิดหูนี่มีโอกาสอยู่จักเปอร์เซ็นต์ครับพ่อ
มันมีก็หนูปิดหูนี่ แปลว่าเขาติออกลูก
มีโอกาสอยู่หู้อยู่บ่นี่
อยู่
มีจักเปอร์เซ็นต์
ว้าย
ห้าสิบห้าสิบ
บ่ห้าสิบแล้วแปดสิบเก้าสิบปุ่นแล้วออกอยู่นี่
เอามึงเอา
<laughs> บ่เต็มร้อยตัว
บ่
ไปหูเดียว
ไอ้หูเดียวเอา
นั่นนี่
หูหูมันตรงมันท่านมันท่านไปหอดผงมันซื่อดอก
เปิดแล้วเปิดแล้วหูเปิดแล้ว
อ๋อคนไปเรื่อย
โกโก้พันโก้มาบาดนี้เอาเบิ้ง
อ๋อ จกเขาคนไปเรื่อย
พี่น้องครับครับบาดนี้
คนไม่ใหญ่หรอก
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวให้
ว่ามึงอะ
เชฟโก้โชว์กันนะ
จะว่าเขาไง
อันนี้บ่ได้ขุดหนูหลายปีเนาะโก้เนาะ
โอ้
ข้าไปเป็นตาเชฟ <laughs> เอาดีๆเอาดีๆเฮาพี่น้องครับผมบัดนี้ดินพดินท่ามบัดนี้พี่น้องครับผมบ่คือดินทรายเนาะโก้เนาะ คักบ่พี่น้องครับผมงานเนี่ย
แข็งบ่แข็งมันเป็นเขือบ
อืมแต่ว่าคำเพิ่นได้ลุงแล้วนี่ออกดีปัญญังเพิ่นเนาะพี่น้องครับมา นี่แหละเพิ่นเนาะพี่น้องครับหนูกินแซ่บพี่น้องครับ
คนลงไปหอดหัว
อืม
คนหนู
คำโกบอลหู้นี่บ่ได้บ่พ่อ
บ่ได้แล้ว
อืม อ๋อ บึ้ม โอ้ยดินเป็นดินเบิ่งพี่น้องครับความแห้งความแข็งนะครับอันนี้เพิ่นว่าหัวยักษ์พี่น้องครับผมสังเกตเบิ่งว่าดินในแตกเขิบพี่น้องครับผม
บ่ทันได้แข็งปานใดดอก
ความ อันนี้ยังบ่ถือว่าแข็งบ่พ่อ
บ่ยคำบักถือบักจกเหลี่ยมม่องๆนั่นล่ะมันแข็งอ่ะ
มักดอนปึ้งดอนปึ้งอ่ะ
ดอนปึ้งกันแล้ว
โอ้คนจนบกโจกแอนหมดแล้วพี่น้อง
ป๊าดพี่น้องครับบักจกจนคด อ๋อ
ถูกขึ้นถูกขึ้น
อืม เอาแม่นุ่มซ้อบาดนี้
เห็นน้ำหูเห็นหูเยอะคนไปก่อน
อืม เอาคนไปสนะเปิดงานไปเรื่อยพี่น้องครับบาดนี้เอา อุ้ยพี่น้องเอ้ย กินเฟืดอยู่เด้อบัดนี้อ๋อเชฟโก้ว่าใจเย็นเนาะโก้เนาะ
ใจเย็นครับ
อืมคอยแกะคอยไงจังเสร็จแล้วก่อนค้ามพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้คักบ่
ออกเลย
มับอุ้ยพี่น้องครับคุณนะ
ข้างน้ำจะออกเลยสร้างเครื่องนั่น
อืมเปิดต้องเปิดหน้าไปเรื่อยก่อน
แยกกันเลยครับทีนี้
ฮะ เอาไหมเปิดทางไหมใส่นม
แยกเลยมาแปลวนี่
เบิ้งน้ำกันพี่น้องครับงานเนี่ย
ฮะ
พี่น้องครับเอารู้รู้รู้ชมพี่น้องครับ อย่าแต่มันทาง ส่วนส่วนส่วนออกมาพี่น้องครับผมเพราะว่าเขาปิดหูไว้แล้วลุงเนาะ พี่น้องครับนะ ปึ๊บ ปึ๊บมีหูแยกตัวนี้พี่น้อง หูแยกอีหลี
กันหูนี่ก่อนก้นก้นหูเดียวก่อน
เอาอันนั้นมาก่อนพอสมบูรณ์มันเอาเฟื่องมาพี่น้องครับครับเข้ามา
บ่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 
ไปหูสั่นไปหูสั่น เอาไปก่อนเอาไปก่อน
โอ้เป็นเลี้ยงหมาพานตัว อืมพี่น้องวันนี้ตกผงแล้วพอสมบูรณ์
คนละสี่เลย
มาเบิ้งพี่น้อง เบิ้งพี่น้องครับผมพุ่นนะ โอ้ ห่วยบ่แม่นแยกอยู่บ่เนาะบัดนี้เนาะเอ้า เปิดหน้าซะก่อนนะครับเพิ่นว่าลุงฝนว่าโอ้โหเพิ่นว่า เจอบักของแท้พี่น้องครับผมครับ
เปิดหนาไปเทื่อเดียว
โอ้มาตรฐานบัดนี้
สอบไปเทื่อเดียวเลย
อ๋อ มันก็เห็นคนง่ายแล้วคนดีแตกเขิบไหมพี่น้อง ก็ง่ายขึ้นง่ายขึ้นด้วยแหล้วเนาะ
ก้นเหี่ยวหมองนั่นมองได้ไม่เสือซักลงตัว ตอนนั้นยังเหนื่อยอยู่
<laughs> โอ้มันมีเปียวหลายเปียวตัวนี้พี่น้องเดี๋ยวเริ่มบาดเนี่ย อืม
เสียวหลายทาง
เปิดหนาซะก่อนว่าพี่น้องเลย อ๋อ คำเปิดหนาได้ก็สบายละ อืม
แต่ละก่อนมันธรรมดาดิ
<laughs> ที่แมนที่พอเราลุงว่า อ๋อ
มันจะมาหาเปียวนี่ละ เจ้าว่าใกล้เลยล่ะ
เปิดน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ๋อพอสมมติว่าใกล้แล้วก็ใกล้น้ำเพิ่นแล้วเอา
ผมเจ้า
เพิ่งพี่น้องครับผมไงเอาพี่น้องครับ อันนี้นี่ สามารถเอาเอสอย่างก็พ่อ
อืม
<laughs> เอาไปตันเตาถ่านได้พี่น้องครับอย่างก็
สามก้อนโซ่
ก้อนเออเป็นก้อนเสาได้พี่น้องครับเป็นหนึ่งเขาได้เลยแข็งครับ
แม่น แม่น
ถ้ามันใส่หัวคนนี่เป็นไงพ่อ
นะ
หัวแตกหรือดินแตก
ว้าย มันธรรมดาเนี่ย
<laughs> รุ่นนี้ รุ่นบักแค่ไหน
จำให้นี่นี่
<laughs> รุ่นนี้แหละอันรุ่นแบบเอสอย่างก็พี่น้องครับสมัยนั้นเก่าเคยจะพ่อลูกรอ อันเล่นไอ้หนักติ๊กนะเขาจะเอาดินมามารอรอดอ
เออเนี่ยละรุ่นนี้ละเนี่ย
เออ
เหนียวเหนียวเนี่ยล่อไปหยังเนี่ย
น้องไอ้บ้านเนี่ย
กูสิเลย
หืม อ๋อ ตัวขุดพี่น้องครับ
พุดมองแห้ง
นี่น่าเอิ้น
ใกล้เลย
มันบอกไก่ได้พอเอ้ย
ใกล้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยแปลมันเนี่ย
พี่
เอ้า
อ๋อ
มื้อนั้นให้
อืม โอ้ขุดง่ายขนาดว่าพ่อดูนี่
ก็ว่าง่ายหรอ
พี่ ปื๊ดพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เห็นหางมันไป
โอ้ยอย่าพลาดเด้อพันหนุ่มเอ้ย เอาบ่ทันดิ ทางปัดเลยเด้หัน
มันก็หนาคนก็บ่แล่นกลับแล้ว
เห็นบ่ เอาเบิ่งกันพี่น้องครับงานนี่ โอ้ยใกล้ฮอดเลยได้พ่อ คือวางสั่นเนาะบัดนี้เอาไม้มาแง่มาโก้ไม้เขาอยู่ไสเขาตีนทางเมืองนู้แม่นบ่มันใกล้สิฮอดแล้วนะคนหนึ่งเปิดเปียวถ่าแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเนาะบัดนี้เนาะไม่ว่าได้บ่มีหันเมื่อยป่านนี้เนาะพ่อสมบูรณ์เนาะ
โอ้ยจะสิวางได้เหรอเว้ย
โอ้ไม่แย่มันคือเป็นจั่งซั้น
นี่นะรุ่นนี้เรายังออกไว้
อืมโอ้เอาแล้วเว้ยตกใจเบิดพี่น้องเอ้ยเอาพ่อสมบูรณ์คอยเปิดแล้ว
ฮะ
ฮึแม่นแล้วบ่มันอั้นบ่พ่อ
อัน
เอาละพันนุ่มเอาดีๆเด้อ
ขวด
เออ
ขวดอันใช่ไหม
เอาละมีความมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับพ่อ
วันนี้เอาห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซะ
<laughs> คือว่าไปแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย
นั่นบ่มันขวดอันไปนั่งเห็นบ่เนี่ย
เฮ้ยดูนี่
นั่นน่ะยิงอันไปนั่นว่าหูก็ไม่เห็นนั่นนั่นน่ะ
ไม่ไม่เลยบ่
คำอ่านจังซี่อยู่แท้บ่พ่อ
มันเข้าตอนเท่าเพียมันจะขวดไปน้ำนี่
มีโอกาสบ่ที่มันอ่านไว้แล้วมันหนีไปทางอื่น
เว้ยมันมีหมองออกอยู่บ่
แล้วแล้ว <laughs> มันอ่านตัวอ่านนะอ่านหลอกขนาดพ่อ
บ่บ่
บ่อ่านหลอกเนาะ
พวกน่ะมึงไปยังขี้ควายอ่ะ
ไม่ไม่บ่
อันหมอกกอกเลย
ไม่ไม่บ่นี่
เมียง
เอาละพี่น้องครับผมรุ่นน้ำกันพี่น้องครับงานนี่อ่านแล้วพี่น้องพี่น้องครับ
ปล่อยไปเลยนุ่มจับพร้อมเลย
ห้อยมันแม่นบ่ล่ะมันจะบ่ทันได้พ่อเร็วได้พี่น้องครับหนูและน้ำทางนี่
มาปานนี้บ่อยู่จักสิวางได้เลยเว้ย
ให้มันออกทั้งพ่อโบราณง่ายกว่า
ฮะ
เลี้ยงเขาเคิบอีก
เออจับเอาในหูดีกว่าพี่น้องครับเอาเสียงหุ่นมาแล้วหุ่น
นายพัน
เอาแม่นุ่มเอาแม่ปิดไปซะ
พี่ไปหยังมันออกด้วย
อันตรายนะ เตี้ยเอาซะนะ
วันออกด้วยนุ่มขวดอัดหูจังสิดูแท้หนู
เอาละพี่น้องครับผมครับพอสมมติว่ามันใจว่าอยู่แท้แต่ว่าห้าสิบห้าสิบพี่น้อง
แม่น
ไม่ไม่บ่
<laughs> มันใจว่าอยู่แท้แต่ว่าห้าสิบห้า
ไม่ไม่บ่หัน
พวกน่ะเห็นบ่
สิบด้วยนี่
พูดไม่ไม่เลยติ
บ่เห็นนอนหูเลย
โอ้สุดแล้วคัน
อืม
อันมาแล้วพุ่น
อ่านไว้เห็นแล้วปิดหูบักคักเลยพี่น้องครับผมนี่พ่อคุณลงไปเลิกๆ
คือไก่เราคือบ่เห็นตัวเดียว
เห็นหูบ่เลยนี่บ่มีหูแม่
มันมาเต้นออกคือ
เห็นนั่นไหมหูมันไหม
มันฮอดแล้วแม่
มาเลยขุด
นี่ไหม
คุณลงไป
เสาะมาเสาะมา
ปกติท่านมีมันเต้นแล้วดิบัดนี้
คุณอาเป็นโพงดังพุ่มพุ่มพุ่มอยู่
แม่น
โบเรียนได้ถ้าถ้าถ้าคนเผลอได้นี่
มันบ่คือกันโตดอก
อ๋อเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับงานนี่ไผเป็นหมูไผที่เป็นจ้าพี่น้องครับอืมอย่าตัวกันเด้อพันนมเด้อเอ็ดจิเกยักผู้เดียว <laughs> นี่อันแต่เลยพี่น้องครับดิน ดินคืออันใหม่ๆอยู่แต่พ่อ
ห่วย
เห็นหยัง
มาฮอดนี่คือหูน้อยแต่ตรงนี้มันหลงหูตัวนี้
เนี่ย
มันว่าดอกความ
ตัวเจ้าของเลยหรือบาทนี่ขุดลงไปบ่อนหูบ่เนาะ
ปี
โอ้หูหนูอยู่เว้ย
<laughs> จก
หาเลย
มันสวบมือเด้
ยกแกแดงมาไว้ได้ดิ
ไม่
คันมีหนูมันก็จะบอกหนุ่ม
ยังว่าอยู่แหละท่านนี่ไหม
มันอาจสิลอยก็ได้
ย่ามันมีผงอยู่เลาะทางออกนี่นะไปคด
มันมีดอก
ไปคดอยู่หั่นนะ
ก็พอก้นนี่ดินยังสะเทือนอยู่ป่านนี้มันออกแล้วนี่
เนี่ย
เนี่ยพอสมามันมันมาหอดปีแล้วไหม
เออมันจะมีหัวหลักไปอีกอยู่
มันมี
ต่อไปเลยเลย
แบบทุกไทย
สวัสดีพ่อเฮ้ยหนูหน่อย
ฮะฮะฮะ
หนูชิงหน่อย
ไว้
โอ้ย
มันโมแมนดอก
เจอช้ำท้องนี่เลย
โมแมน
มันหูหนูสิ
หนูชิงตัว
หมูหนูสิอย่างนี้ไม่อยู่สิเดี๋ยวนี้พ่อสมบูรณ์
ตัวทำนี่แหละ
เอาเอามันออกเบิ่งหน้ามันด้วยกันนะ
เอาไม่พี่น้องมังกรมาเสื้อดอก
เอาบอกคนว่าป้าเดีย เห็นตัวแล้วตัวทำนี่แหละ
มันเป็นลูกกันบ่
ลูกมันบ่
โอ้ยลูกหนูพูดกับหูตัวหนูชิงกับขังอย่างนี้ไม่ว่าอันนั้นเบิ้งเบิ้งเอา
ไงออกมาเลยจับเลยจับเขาพี่น้องเลย
เอาวัดเลยเปล่า
จับเอาจับเอา
จับมา มาพิสูจน์พี่น้องครับพี่น้องที่ได้เงินอีกแล้วควายปลาในว่าหูหนูซิ่งมานี่แม่
อัดมาแท้ๆ
หนูชิงอีหลีไหม
บ่เสียดอก
เอาผลมาซองเบิ้งอันเนี้ยเนี่ยมาเบิ้งโตดิผล
เอามันออกมาให้มันออกมาพ่อโซ่โซ่เข้าไปเลย
เนี่ยเบิ้งโตเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเห็นโต
ลูกมันได้หัน
นี่ไหมหนูชิงกับขักนี่แหละ
โอ้ยหนูซิ่งเนี่ยลูกหนูไหมพ่อ คุณมาลูกมันอยู่นี่ ลูกมัน
เบิกนายที่ล่ะ
อ๋อเบิกแม่บ้านี่ลูกฝน
มันสุดเลยแม่
ไม่สุดแต่ยังมันโบออกไหม เบิกมองนี่ออกเลยจ้าจ้านี่เอา
นี่นี่เอามองนี่ออกนี่
โว้ยให้พี่น้องเบิกกระจ้าก่อนไม่ไปได้ยี่บ่พ่อสมบูรณ์นี่มัน
หนูซิ่งจังไดเดี๋ยวนี้คือ
ควายหนูซิ่งไหนคือซิ่งแบบนี้ มันว่าแม่นเด้อพี่น้องครับควายหนูซิ่งมันว่าเอารอเบิ้งพี่น้องครับงั้นนี่
หนูซิ่ง
เล่งเต็ง
เอาแล้ว บึบโอ้ยพูดดัดแต๋วเลยบัดนี้ ถามเขาเด้อกูเอ้ย แม่นแตกสวดออกมานี่บ่ทันได้เฮา ว่ามันลูกมันแหละเนาะ
ไอ้ลูกหนูผูกกับหูตัวลูกหนูผูกไหม
ว่ายมันมืดไหม
หนูซิ่งกับหูแล้วว่าปากกับแหลมหุ่นมาหนูหน้าไหม
เหมือนกันพี่น้องครับพันนมว่าลูกหนูซิ่งมันว่าถ้าเบิ้ง ซิ่งหรือซิ่งหรือผูกพี่น้องครับ มันหนูซิ่งหยังจะไกวป่านนี้ <laughs>
มาใส่อยู่เลย
อืม
มันอยู่หูพี่เลยนี่
ยังว่า
เสียแยก
ย่านนั่นสั่นละมันแยกหลายหู้ไหมพ่อเฮาบ่เห็นเนาะ
เนี่ย
โอ้ยพี่น้องเลย
ปงลงกันนะที
เบิ่งพี่น้องครับผมงานนี่ บึม บึม หืม เบิ่งแต่ห้อยกัดห้อยอย่างแน่โมเมนต์เออเพิ่นว่าพี่น้องครับ มันแต่ห้อยแขวห้อยกัดเพิ่น
ไปเด้อมาออกมาดินเหนียวล้นทับคลองเนี่ย
เบิ่งห้อยกัดดินขึ้นพี่น้องครับแต่เอาเพิ่นมองเพิ่นขึ้นนั่นนะ ฮันนมวานูซิ่งวันนี้ไหม
พ่อขาดบ่
บึม ป๊าดพี่โต บึม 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 เอาละพอสมบูรณ์มานี่พอแล้วมาพอ เสาะจะจ้าบุกันละบ่นี่
เนี่ยมาป่ะ
นี่ซิ่งดีบ่เลยเนี่ย
สองเขือบแล้ว
อืม
เบิ่งห้อย
นอนไปน้ำเขินบ่เจ้
ห้อยกัดห้อยหยังพี่น้องครับ
บ่ไปใส่ดอก
เงืดครับอีกแล้วเว้ยเพิ่นว่า โอ้เอาละพานมเตรียมเตรียมเลยได้บ้านนี่ เบิ่งพี่น้องครับ อุ้ยพี่น้อง ว้าวที่ตัว หรือมันออกหรือไปอยู่หูอื่นเนาะพี่น้องครับมันจะมีหูหนึ่งเนาะครับนี่เนาะ
อืมหัวซื้อนี่
หูแยกอยู่นี่พี่น้องครับผม เอาพี่น้องครับเมื่อกี้หลังจากไปก้นหนูมาพี่น้องเอ้ยบ่หมานเนาะโก้เนาะ
บ่ครับผม
ครับผมครับแต่ว่าตอนเลี้ยงๆนี่ก็ได้เมนูดีคือเก่าเป็นยังครับน้องโก้เมื่อนี้เฮา
แม่นครับผม ผมว่าสิต้ม แซ่บตีนงัวไหมครับต้มแซ่บขางัว
เมีย ต้มแซ่บแซ่บเลยคล้ายๆกับต้มซุปบ่ซุปหางงัวเคยกินบ่คืออันเดียวกันบ่
แม่นครับผม แม่นครับ อันเดียวกันครับผม
คล้ายกันเนาะ
แม่นครับผม
แล้วเดี๋ยวชิมบ้างเนาะพี่นุ่มเนาะโอ้เป็นตาแซ่บไปแล้วครับเอาติดตามเดี๋ยวเขาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องครับอ้าต้มไปเปื่อยพี่น้องครับเดี๋ยวมาเอส
แม่นครับผม
เอาพี่น้องครับเดี๋ยววันนี้น้องโก้ทำการอ่าเลาะก่อนเนาะก่อนเนาะ
แม่นครับผม
เลาะกระดูกออกพี่น้องครับป๊าบพี่น้องครับผมนุ่มรับเลยพี่น้องครับเนี่ย อืมป๊าบเป็นตาคือกันดีน้องโก้เนาะ
แม่น
เอาเดี๋ยวเขาเอากระดูกเอาอีกอย่างก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวซอยดีก่อนจะไปเบิ่งวิธีการต้มน้ำกัน
ครับผม
สำหรับเมนูเด็ดพี่น้องครับต้มยำตีนงัวพี่น้องครับป้าดเป็นตาแซ่บ มามาทางนี้พี่น้องครับครับวันนี้ทางนี้ก็ต้มน้ำเรียบร้อยน้องโก้เนาะ
ครับผม
ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้องครับบอกพริกไทยใส่ลงไปพี่น้องครับวันนี้เฮา พร้อมทั้งนี่แล้วพี่น้องครับผมครับ ตีนงัวเฮาน้องครับที่ปาดเอาแต่เนื้อพี่น้องครับครับกระดูกนี่บ่เอาเนาะน้องโก้เนาะ
แม่น
เอาละพี่น้องครับต้มยำตีนวัวพี่น้องครับครับ เมนูเด็ดเลยพี่น้องครับแล้วก็เมื่อนี้มีอย่างนะครับน้องโก้ที่อยู่ตอนนี้
ทีนี้ลาบครับ
โอ้ลาบพร้อมเลย
แม่นครับผม
ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วบ่
ยังบ่ได้ปรุงครับผมสับแซ่เลือดไว้ครับ
โอ้ เอาเอาเสียเลยให้เขียนก่อนเนาะ
แม่นครับผม
ติดตามกันพี่น้องครับเมื่อนี้ไปหาก้นหนูอยู่พี่น้องครับแต่ว่าได้กินเนื้องัว
แม่นครับ
มาตรฐานแล้ว เอาถ่ายเล็กน้อยพี่น้องครับวันนี้เฮาต้มดีๆก่อนพี่น้อง มาพี่น้องครับครับเข้ากันเรียบร้อยเนาะโก้เนาะ
ครับผม
ต้มกะว่าเปื่อยดีๆแล้วก็ปรุงพี่น้องครับวันนี้เฮา
นี่บอกพี่เหรอเอามาหัน มาพันเลย เอาพันแบบเสียๆกันเลย
นี่ขาดบ่ได้คือผงชูรสพี่น้องครับครับเมื่อนี้สุดยอดเลย
ใจให้ได้ป่ะเนี่ย
อุ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ บุกเลยพี่น้องครับน้ำปลาพี่น้องครับ
เจ้าเสียว่าไป
อันนี้ใส่เกลือป่ะครับน้องโก้เนี่ย
ไปหาไปคนเรื่องสี่แล้ว
ใส่แล้วครับผม
ใส่เกลือลงไปที่แรกแล้วเนาะ
ข่อยบ่เคยไปหาเรื่องคนแต่ว่าเลี้ยงมาหาข่อยแทบ
แมนครับ
อุ้ยพี่น้องครับเบิ่งพี่น้องเลยคนนะ
สิทุกมื้อมีหอนักเลงมาคู่ตีข่อยไปถึงคิดมื้อ
เฮ้ยหนา หาจักหน่อยพี่น้องครับเมื่อนี้สำหรับเมนูเด็ดๆพี่น้อง
เอาสีอีกหน่อยใส่เกลือเทศลงไป
เอาสีจักหน่อยใส่บักเขือเทศป่ะครับ
แมนครับต้มให้มันเปื่อยกันแต่สีมันจะออกแดงๆ
อื มนี่แหละพี่น้องครับผมเรียกว่าต้มซุปหางวัวหรือว่าต้มซุปตีนงัวพี่น้อง แม่พี่น้องเลยพันโกเอสูตรได้เอ๊ะพี่น้องครับต้มตีนงัวใส่มดแดงไปโก้เฮา
ไปแล้ว
เพิ่นว่ามันผสมพี่น้องครับใส่บักขาม ใส่บักขามเป็นกำยังผสมอยู่อันนี้มาไป พี่น้องครับไปเอาใต้หม้อพี่น้องครับ ปึ๊บอุ้ยมาหอดเรียบร้อยพี่น้องครับพันโก้เอาแล้ว แต่มีบ่ละโก้ ปื๊ด แม่พี่น้องเอ้ยบ่นี่เข้ากันบ่ละโก้เอ้ย
ไป
มึงบ่รับตาบ่เนาะบัดนี้ อันนี้ต้องต้มไปผสมบ่ครับ
แม่ครับผม
ปาด
เฮ้ยครับข่อยข่อยได้กินบ่ข้าวดิ
เอาแล้วบัดนี้เรามองดูหัน
อะไรเมืองเครื่องครบบ่ครบเปิดบ่เฮ็ดบ่ข้าวดิ
ปาดพี่น้องครับผมบัดนี้ต้มซุปตีนงัว
ข่อยตำเนื้อตะไคร้และ
ใส่
ไข่มดแดง
เน้นตะไคร้ก่อน
อาหารฟิวชั่นครับ
อาหารฟิวชั่นเลยมา
แม่ครับผม
แซ่บแน่นอนพี่น้องครับคำเชฟโก้การันตีพี่น้อง โอ้หอมห่วยเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องครับคุณนะเอาได้การแล้วเนาะโก้เนาะ
ครับผม
ใส่หอมลงไปพี่น้องครับผมครับมื้อนี้เสียบรับเมนูเด็ดๆพี่น้องครับ ก็ต้มยำตีนงัวพี่น้องพี่น้องครับเป็นตาแซ่บพี่น้องอ๋อพี่น้องครับปรุงมันห้อนพี่น้องครับทั้งนี้เดี๋ยวให้น้องโก้เพิ่นอ่าปรุงลาบก่อนน้องโก้เนาะ
แม่ครับผม
สูตรเด็ดเพิ่นพี่น้องครับผมสำหรับน้องโก้เนี่ยโอ้มาตรฐานตัวเพิ่นว่าลาบนี่ขมๆ เผ็ดๆเข้มๆเนี่ยแซ่บล้นแมนบ่
แซ่บรสครับ
เออแต่ว่าเน้นขมเพิ่นว่าพี่น้องครับผมครับนี่นี่เข้ากัน
แล้วบีผมจะใส่ที่หลังหมูเลยครับบี
อืมแต่ว่าเพียเขายังอยู่เด้อล่ะเพียเพียเปาะพี่น้องครับผม โอ้ยสุดยอดเลยอันนี้คือบีงัวพี่น้องเอ้ย อืม พี่น้องครับที่เข้าคั่วพี่น้องครับผม อ๋อลองเบิ้งพี่น้องพี่น้องครับบ่แซ่บมันลงไปเนาะโกเนาะ
แม่นครับ
อืมพี่น้องอืมเจอของแท้พี่น้องครับผม อ๋อใส่ลงมาจากน้อยนึง อันนี้เขาใส่เกลือไว้แล้วเนาะโกเนาะตั้งแต่ที่แรกแล้วพี่น้องครับเนี่ย
แม่นครับผม
อ๋อดีตัวบ่แซ่บบ่พี่น้อง เอาครับผมมันนี่ใส่จังน้อยเนาะโกเนาะ
แม่นครับผม
ผมรสชาติจะไปจังน้อยพี่น้องครับครับนี่มาตรฐานเลยบาทเนี่ยละบาทเนี่ย
โอ้ย
อืม
เอาขี้ที่น้ำอยู่ติดอยู่
โอ้ยคำกินเนื้อวัวบ่ใส่ขี้มันก็บ่แล้วแล้วพ่อเอ้ย
อืม
โอ้ย
<laughs> บ่ใส่ขี้จังไดโอ้บ่ซีมเลยตัวนี้มาตรฐานเลยน้องโก้เนาะ
ไอ้
การปริมาณโดยมือเลยพี่น้องครับผมครับนี่น้องโก้ว่า หมูไหนก็แซ่บแล้วว่างัวแม่พี่น้องพี่น้องแม่นบ่พ่อสมบูรณ์
ครับผม
มันแซ่บอีหลีบ่พ่อ
ว้าย
ผู้ผมคนว่ากินซื่อๆก็ยังแซ่บ
กินซื่อๆก็ยังแซ่บ
เออจู้แจ่วก็แซ่บแล้วกระเทียมปรุงอย่างเดียว
คันใส่ขี้เข้าไปห้างคัก
โอ้ยเบิ่งพี่น้องครับหน้าตาเพิ่นสีสันไปเลยอ่ะมาพี่น้องครับมาอยู่มากินกันนะพ่อเนาะ
ครับผม
ติดตามพี่น้องไปเลยครับพี่น้องครับ อ้าวพี่น้องครับเรียบร้อยพี่น้องครับมื้อนี้มีทั้งลาบทั้งก้อยทั้งต้มนะครับเนาะเอาเอาจกมาเลยละทางนี้เฮาเข้ามาพอสมบูรณ์ถึงบ่เนาะไปนี่เฮาพ่อซ่อน โอ้ยพี่น้องเอ้ยนะอยู่ในกินมื้อนี้สุดยอดเลยพี่น้องครับสำหรับอาหารการกินนะพ่อสมบูรณ์เนาะ
ครับผม
มาตรฐานเลย
มาตรฐานครับผม
มื้อนี้ไปก้นหนูอยู่นะครับครับแต่ว่าหาได้กินเนื้องัว บ่ว่าจะเป็นลาบเป็นต้มได้มื้อเนี่ย
แม่นครับผม
สุดยอดไปแล้วครับโดยฝีมือเชฟโก้คือเก่าพี่น้องครับมื้อนี้เฮา
เฮาไปก้นหนูบ่ได้
ไปได้ครับโก้ แซ่บเลย
เฮาก็เอาแนวใหม่มากิน
ครับผมพอได้อยู่ได้กินอยู่ดีแต่ว่าสำหรับการไปหาหนูจะแก้มืออยู่
แม่นครับผม
อืม
ไว้พ่อบ่ยอมดอก
ไม่ยอมดิครับผมเอาเอาเอาพันหัดซ่อน เออเอาลองมือกันนะพ่อมาติโต มากเข้าไปรุ่นบักบอติดเฉียว เอ้ยยกโบโฮแหวกขึ้นมาไปน้องครับเพิ่นว่าสุดยอดตัวนี่
เดี๋ยวกินคำหน่อยไรกินคำใหญ่
ไว้สำนี่ละเพิ่นมามาตรฐานตัว
ไว้
เนาะพี่น้อง โอ้ยเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย
พ่อสมบูรณ์บ่คือผู้อื่นเด้
อืมโอ้โทษโทษโทษพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าคอยกินคอยไป
เบิ่ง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 พี่น้องครับเนี่ย ป๊าดพี่น้องครับแดงแดงแซ่บๆอ่ะ
กินข้ามน้อยๆที่ท่านพอบ่ละบัด
อือหือ ป๊าด ก็เนื้อเนี่ย ก็ใบบักเบอร์นี่เข้ากันดีแล้วพ่อ แม่นบ่
โอ้ย นี่มันจังใช่
ผู้บางคนว่าใส่ใบบักนาวก็ได้ดอก
มันบ่ใช่
ใส่ใบบักกูดก็ได้ดอก
บ่ใช่
มันมันใส่ได้อยู่แต่บอยแต่แต่ไม่ใช่
แมน
<laughs>
คันใบเบอร์นี่ถือกันครับ
สุดยอดเลย
แม่น
เอามาพี่น้องครับเมื่อเนี่ยเฮา ป้าดผักใหม่ๆพี่น้องครับจากสวนแม่ทิพย์พี่น้องคนนะ โอ้ยเข้ากันแล้วนะพ่อเราผักกาดหินเนาะ
โอ้ยลองมึงซะแล้ว
กินเป็นต้นรถพ่อ
หืม
กินเป็นต้นเลย
รุ่นแรก
อืม
ว่าเงามันออกอยู่เลย
ลาบลาบใส่ปลาแดกลงมึงนะ
หืม
หมาก็แซ่บแล้วเนาะ ลาบเนื้อใส่ปลาแหนกก็แซ่บเหมือนกัน มึงพี่น้อง
ลาบใส่ปลาแดกลงมึงนะ
อืมมึงนะพี่น้อง
เนี่ย
เมียน บ่เคยเสียลองเห็ดมือหนึ่ง
แซ่บเหมือนกัน อืม
น้องได้เพื่อรับใส่ประแดก
อืม
แซ่บได้เลย
เสียบกว่าลาบห้องธรรมดา
นานมันนัว
ไว้มันได้เราบ้านเนี่ย
มันนัวไหม
นี่นี่
แต่ว่าให้จะใส่หลาย
เออได้หยอดหยอดหน่อยๆเพราะ
หยอดเพราะมันเพราะมันนัว
หยอดพอมีกิน
มีให้กินปลาแดก
ครับ
ประแดก
ไง
ผู้บางคนว่าใส่หลายไม่ใช่ข้าวใส่มันแมนอยู่คำใส่หลายมันข้าว
เออใส่หน่อยๆเว้ยสุดยอดคือกันนะเว้ย
เบิ่งพี่น้องครับพี่น้องไม่พอต้มเนื้อใส่มดแดงมันเนี่ยลองมังเด้อ ต้มตีนงัวใส่มดแดงพี่น้อง
มันทางบ้านเนาะบัดเนาะ
อือหื อ สุดยอดเลยนะเป็นไรพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง
ครับผม
มาตรฐานพี่น้องครับสำหรับฝีมือเชฟโก้พี่น้อง อือหือ
ถ้าถือบักสังมานำเดียวบักสังต้มซะอยู่
เข้ากันบ่หอมห้วยเลยเด้
วะ
อืมมึงนะพี่น้องครับ
แต่บักสัง แต่ละต้นบ่คือกันแน่
น่ะเป็นไงฮะ
หมู่หนึ่งนวลสีขาวหมู่หนึ่งนวลสีชมพูเด้
อืมหมูนึงไม่หนามหมูนึงไม่หนามมันเดี๋ยว
บัวนวล
อืม
บักสัง
อืม
แต่
มันมีมันมีหลายสายพันธุ์เนาะ
แต่สีขาวมันจะออก
ดอกโอ้บ่บ่แซ่บบ่
ขม เนี่ยมันออกสมแต่มันขม แต่สีชมพูนี่
อืม
มันจะบ่ออกขม
อืม
ส่งอำลำ
อืม
ไหวมันต้องวาถึงเนาะมันนี่เนาะ
เขาเขาเทเครื่องเทียงหรอพะ
ครับผมเอาเอาพี่น้องครับมื้อนี้คือภาพบรรยากาศของกระนำนะกูเนาะ เจ้ากันยังปากกันพี่น้องครับสำหรับคลิปหน้าคลิปในแล้วพอสมบูรณ์เนาะ
ครับผม
สำหรับทางช่องวิถีอีสานเฮาพี่น้องเอ้ยคลิปต่อไปพี่น้องครับมีอย่างพี่น้องไปติดตามกัน
ถามเรื่อยๆครับผม
ติดตามเรื่อยๆพี่น้องครับเมื่อนี้กันนี่แหละพี่น้องครับสำหรับเมนูตอนเรียกพี่น้องครับพอได้อยู่ได้กินไปเอาเอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับ
ครับผม